สวัสดียามเช้าที่เขาค้อค่ะ Mimoza รีสอร์ทค่ะ ตอนนี้ก็ตื่นนอนตอนนี้เวลา 7 โมงเช้าแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาดูบรรยากาศค่ะนี่ มาชมหมอกยามเช้ากันค่ะนี่ โอ้โห อากาศเย็นสบายๆยังไม่หนาวนะคะ ปลายฝนต้นหนาวนะคะ ช่วงนี้นะคะ มาดูค่ะหมอกฟุ้งกระจาย เต็มไปหมดเลยค่ะ สวยงามมากค่ะ แต่ ตัวเราจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะว่า ทิศตะวันออกนะคะ เวลาเรา เอาภาพเนี้ยนะคะ แล้วก็เงาการถ่ายภาพก็จะ มืดนะคะ ก็ เอาบรรยากาศกันแล้วกันค่ะ เดี๋ยวมาชมทะเลหมอกด้วยกันค่ะ ค่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายเดือนตุลานะคะ ปลายฝนต้นหนาวนะคะ ก็อากาศเย็นสบายๆค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ 25 องศา นะคะ สบายๆเลยค่ะ ก็ใส่เสื้อแขนสั้นใส่เสื้อบางๆเราสบายเลยค่ะ กับการมาชมบรรยากาศก็สำหรับใครที่สนใจต้องการที่จะดูหมอกแบบนี้นะคะ ก็ต้องมาช่วงนี้ค่ะ ปลายฝนต้นหนาวนะคะ อากาศสบายๆเย็นสบายนอนหลับดีมากเลยค่ะ อากาศบริสุทธิ์นะคะ ก็เหมาะกับการพักผ่อนกับครอบครัวนะคะ ก็ถือว่านะคะ ประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายคือ จะได้บอกว่าจะได้เห็นหมอกยามเช้าหรือเปล่าก็เห็นแบบน้ำค้างเนี่ยตกจนพื้นเปียกหมดยังกับฝนเลยค่ะ แต่พอมาตอนเช้าเนี่ยหมอกฟุ้งกระจายเต็มพื้นที่หมดเลยค่ะ มองไม่เห็นเขาเลยนะคะ ภูเขาที่เราจะตอนนี้มองไม่เห็นภูเขาเลย ค่ะสำหรับเช้านี้นะคะ เป็นคลิปสั้นๆ ให้เห็นบรรยากาศของ เขาค้อช่วงปลายฝนต้นหนาวที่ Mimoza รีสอร์ทค่ะ เช้านี้ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย